ขอต้อนรับสู่ Auto Review วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากนิสสัน นั่นก็คือ Nissan Nansa 2025 รถกระบะที่ได้รับการออกแบบใหม่หมดเพื่อตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง โดดเด่นทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ดีไซน์ภายนอกของ Nissan Nansa 2025 ถูกออกแบบให้มีความดุดันและแข็งแกร่งมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมเส้นสายที่ให้ความรู้สึกทรงพลัง ไฟหน้าเลดแบบใหม่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่เวลากลางคืน พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบเลดดีไซน์ล้ำสมัยด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่คมชัดและลงตัว เสริมให้รถดูสปอร์ตและมีมิติด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่เข้ากับเส้นสายของตัวรถได้อย่างลงตัว ฝากระบะด้านหลังออกแบบให้สามารถรองรับการบรรทุกของได้อย่างมีประสิทธิภาพและแข็งแรง ภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงใหม่ให้หรูหราและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อรองรับการเดินทางไกล วัสดุที่ใช้ภายในเป็นเกรดพรีเมียมช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ ระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย พร้อมระบบนำทาง GPS และเครื่องเสียงคุณภาพสูงที่ให้เสียงคมชัด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้สะดวกขึ้น ด้านสมรรถนะนิสสันนันซ่า 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด 2.3 ลิตรให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีด รองรับการใช้งานทุกรูปแบบระบบขับเคลื่อน 4 ล้อสามารถปรับได้หลายโหมดเพื่อรองรับสภาพถนนที่แตกต่างกัน ระบบกันสะเทือนถูกพัฒนาใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงแม้บนเส้นทางขรุขระ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนิสสันนันซ่า 2025 ถูกติดตั้งเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ทันสมัย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบเตือนมุมอับสายตาระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันและโครงสร้างตัวถังนิรภัยที่ช่วยลดความรุนแรงจากการชน สำหรับผู้ที่รักการผจญภัยนิสสันนันซ่า 2025 มีสมรรถนะที่รองรับการลุยได้ทุกสภาพถนน สามารถลากจูงได้สูงสุดถึง 3,500 กิโลกรัมทำให้เหมาะสำหรับการพ่วงเรือรถบ้านหรืออุปกรณ์เดินทางอื่นๆ พื้นที่กระบะด้านหลังกว้างขวาง สามารถบรรทุกของได้เยอะพร้อมอุปกรณ์เสริมสำหรับการยึดสัมภาระเพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน สรุปแล้วนิสสันนันซ่า 2025 เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวัน การขนส่งสินค้า หรือการเดินทางท่องเที่ยวเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถกระบะที่มีดีไซน์ล้ำสมัย สมรรถนะยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีที่ครบครันอย่าลืมติดตาม Auto Review เพื่อรับข้อมูลข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากเรา